อู้ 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 ครับ อู้ ปลาค่อครับ ถือปลาค่อครับ ครับ อู้ ตัวงามเลยครับนะ อู้ ถือแล้วครับผม ปลากดครับนะ อู้ สวยงามเลยครับ หามาได้ก็ทำกินครับผม ครับ นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ นาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับ วันนี้ก็สิพานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ออกมาหาปักเบ็ดครับมื้อนี้ มาถึงหมายใส่เบ็ดมื้อนี้แล้วครับผม ครับ ครับ หมายกันนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ทุ่งนากว้างน้ำท่วมครับ น้ำบ่ทันได้ลงเลยครับเนี่ย น่าจะประมาณอีกสัก 2 อาทิตย์ครับ นาคิดว่าน่าจะได้ใส่เบ็ดได้เต็มที่ครับผม ตอนนี้ยัง มามื้อนี้ก็หม่องใส่กันหน่อยครับผม ใส่ได้อยู่ประมาณ 50 หลังก็หมดแล้วครับ ครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับนา เดี๋ยวขอไปอยากไปใส่เบ็ดก่อนครับผม ครับนา ครับ เบ็ดผมที่ใส่มื้อนี้ประมาณสัก 50-60 หลังครับนา เหยื่อก็เหยื่อเขียดครับเนี่ย ครับ เขียดไปไต่มาเมื่อคืนครับ เดี๋ยวประมาณ 20 กว่าตัวครับนา ไปใส่ไปส่ำนี้ก่อนครับผม ครับ คันเบ็ดก็มื้อนี้ก็เม็ด 20 เช่นเดิมครับผม หมากเบ็ดตาละข้างได้เบอร์ 9 ครับ โอเคครับนา เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับ ครับนา วิธีเกี่ยวเหยื่อผมครับ ครับ เกี่ยวข้างมันครับ หาหัวมันครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ โอเคครับนา ประมาณนี้ครับ ให้เขียดลอยอยู่ครึ่งตัวครับผม ครับนา ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มครับนา เดี๋ยวพยายามเบ็ดรอบแรกกันครับ ครับ ก็มาลุ้นครับว่าสิได้จักแต้มบ่ ก็มีลุงเพิ่นใส่เบ็ดอยู่ใกล้ๆกันครับ เพิ่นมาใส่จับเขียดใส่เบ็ดคือกันครับผม โอเคครับนา ไปลุ้นกันครับว่าสิได้จักแต้มบ่รอบนี้ครับ แนมไปคันก็ยังตันอยู่คือเก่าครับผม ถ้าหลังใดถืกเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเบิ่งเด้อครับนา โอเคครับผม แนมมาคันนี้คือตึงลงน้ำจังซี่เนาะบ่ได้ ถืกแล้วบ่ โอ้ ลากไป บ่ถึงหยังแล้วครับ ใส่กะปูเลยครับ ครับนั่นน่ะ ย่างมา มาเห็นหลังนี่ โป่งเลยครับผม ครับ หมูขูดเลยครับ อู้ ปลาค่อครับ อยู่ปลาค่อครับ ครับ อู้ ตัวงามเลยครับนั่นน่ะ อู้ จังได๋สิเอาเด้อครับ ของใหม่ครับ โอ้ ตัวงามเลยครับ ไปขอใหม่มาเนี่ย มาแล้วครับ อุ้ย ใส่ดินจนเมื่อยแล้วครับนี่ ครับ แต้มแรกครับของรอบแรกนี่ ครับ คือสิประมาณครึ่งโลได้ครับ ตัวนี้ครับ นั่นน่ะ มาแล้วครับผม ใส่นี่ปนอิ่มเลยครับผม ผ่าน ผ่าน ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็ยามเบ็ดได้ประมาณ 50 หลังแล้วครับผม หมดแล้วครับ ก็รอบนี้ก็ได้แต้มเดียวครับ เงียบครับ นาๆ ได้ของ ใส่ได้ของบ่ค่อยผ่านเลยครับ หรือว่ามันกินรอบเดิกบ่ครับผม โอเคครับ รอบแรกก็ได้แต้มเดียว ครับ นาๆ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดรอบที่สองครับ โอเคครับ นาๆ มาลุ้นครับว่าสิมีแต้มบ่ครับ รอบแรกก็ได้แต้มเดียวครับผม <laughs> เดี๋ยวตัวใดถืกเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเด้อครับนา ครับนาๆ โอ้ คันนี้ถืกครับ ใส่ถืกแล้วมั้งนี่ โอ้ ถืกแล้วครับผม ปลากดครับนะ โอ้ สวยงามเลยครับนี่ อุ้ย นี่ ครับผม โอ้ย ตัวงามเลยครับ ปลากดกินเหยื่อเขียดครับนั่นน่ะ ครับผม โอ้ ใส่กำลังต้มแซ่บครับ มันมาแล้วครับนี่ แต้มแรกของรอบสองครับผม แล้วนี่คือเป็นส้ม โอ้ สิหลุดครับผม โอ้ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ก็เป็นเวลาประมาณตี 2 กว่าๆ ครับ ออกมายามเบ็ดรอบที่สามครับ ลมแรงแฮงครับมื้อนี้ นี่ยามเบ็ดประมาณก็ 40 หลังนะครับ ยังบ่ทันได้ใส่ได้จักแต้มเลยครับ รอบที่สามเฮาเงียบกริบ เพิ่งจะได้ปลาสองตัวนั่น มีรอบละตัว มันพอลมนะครับ มามื้อนี้ มีลมแรงครับมื้อนี้ มืดคืนเลยมื้อนี้ ครับ ลุ้นนำกันนะครับผม เหลืออยู่ 10 หลัง สิได้จักแต้มบ่ บ่ได้ผมก็สินอนแล้วครับ บ่ไหวแล้ว เมื่อย ย่างจนเมื่อยแล้ว นี่หลังนี้ถืกครับนะ ตายครับ หลังถืกก็โดนแล้วเนี่ย ตายแล้ว อู้ ยังอยู่ครับ อุ้ย ครับ คอใสงามอยู่ครับผม จะตายแล้วล่ะครับ โอเคครับ ในรอบละแต้มครับนี่ ยามสามรอบก็ได้สามแต้ม โอ้ย ยังคือขี้ลายแต่ครับมื้อนี้ ครับนะฮะ ครับนะ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยามเบ็ดแล้วก็สิกลับไปนอนแล้วครับ อันนี้ นี่เป็นเวลาประมาณตี 2 กว่าๆ ครับ บ่ผ่านเลยครับมื้อนี้ รอบละตัวครับ รอบแรกปลาค่อ รอบสองปลากด รอบสามปลาค่อ โอ้ย ปกติรอบละสี่ห้าตัวเด้อครับ ซุเทื่อนี่มาแถวนี้ วันนี้มันเป็นลมครับ ลมอย่างแรงเลยครับ ทั้งคืนเลยครับ โอเคครับนะ ขออนุญาตนอนครับผม สวัสดีครับ เพื่อนนานา ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับผม นี่ก็เช้าแล้วครับ เป็นเวลาประมาณ 6 โมงครับผม ไปครับนานา เช้าแล้วไปออกไปยามเบ็ดกันครับผม มาลุ้นครับว่าเช้านี้สิได้จักแต้มบ่ เมื่อคืนก็สามเที่ยวสามโตครับ <laughs> โอ้ บ่ผ่านเลยครับเมื่อคืน เดินเที่ยวหนึ่งก็ได้แต้มหนึ่ง โอเคครับนานา ก็มาลุ้นครับว่าสิผ่านบ่ เดี๋ยวตัวใดถืกเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งนะครับ อู้ ดีเนี่ยนะครับ ถืกเบ็ดแล้วครับนานา อยู่ที่หกในจะหน่อย ครับ อู้ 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 นี่แห้งเลย อู้ ตัวใหญ่ครับ ใส่ลูกครับนานา ครับผม หมานครับเช้านี้ครับ อู้ ใหญ่แฮงครับตัวนี้ เกือบโลครับเนี่ย ประมาณ 7 ขีด 8 ขีดได้ครับ โอ้ ว่าแต่สิบ่ได้เด้มื้อนี้ ถึงจนเมื่อยแล้วครับผม ขาตั้งกล้องมันบ่ผ่านครับมื้อนี้ หลังนี้ถืกครับผม โคกงามอยู่ โอ้ย ดิ้นจนเมื่อยแล้วครับผม ครับ อู้ อ้วนตึบเลยครับตัวนี้ มันมาแล้วครับ แต้มที่สองเช้านี้ครับ ครับ นี่ต้องใช้ถือขึ้นเมื่อคืนครับ ถือจนตายละ เห็นไปดู คนหน่อยครับ ครับ ผลงานใส่เบ็ดเมื่อคืนครับ บ่ค่อยผ่านมาเลยครับ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ มีไซส์งามๆ ส่วนหลายครับ ครับ พอมีต้มงามเลยครับ ครับ น่า ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ผลงานวันนี้ครับ ถือว่าบ่แห้วหรอกครับผม เนี่ย พอได้กินอยู่ครับ ใส่งามๆ ตัวนี้ก็เกือบโลครับ นาๆ เนี่ย สองตัวนี่ก็ 2 ตัวโลครับผม ครับ ปลากดนำตัวหนึ่งครับผม ครับ ถือว่าผ่านอยู่ดอกครับ นาๆ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับผม นาๆ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับผม คลิปหน้าสิไปทางใดก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยครับผม นาๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจบจากคลิปนี้แล้วก็สิออกไปตกปลาต่อครับผม เช่นเดิมครับ นาๆ กลางคืนใส่เบ็ด ตอนเช้าก็ไปหาตกปลาต่อครับ ครับ นาๆ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ครับ ว่าสิจัดเมนูครับผม นึ่งปลาครับผม ครับ ปลากดปลาช่อนครับ ครับ ปลากดปลาช่อนก็เอามาหมักเกลือกระเทียมรสดีนิดนึงครับผม หมักไว้ 2 คืนครับ ก็สิมานึ่งใส่เห็ดใส่ผักครับนี่ ครับ ใส่ใบแมงลักไปให้มันหอมๆ ครับ นาๆ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เมนูหาอยู่หากินของผมครับ หามาได้ก็ทำกินครับผม ครับ นี่นะครับ ปลาที่ไปปักเบ็ดมาได้ครับผม โอเคครับ พร้อมนึ่งแล้วครับผม ครับ นาๆ นึ่งเสร็จแล้วครับ โอ้ย หอมเป็นตากินครับ ครับ เมนูมื้อนี้ครับผม กินได้สามคาบเลยครับ ปลาสามตัว มีแต่ไซส์งามๆครับ ปลาได้ ครับ นานานี่ครับ เมนูเที่ยงมื้อนี้ครับผม นึ่งปลากดปลาค่อครับผม ครับ เมนูง่ายๆ สไตล์สายลมบ้านทุ่งครับ ครับผม หามาได้ก็ทำกินครับ ครับ กับข้าวเหนียวครับเนี่ย ข้าวเหนียวข้าวใหม่จากบ้านครับ ที่น้าต้อยเอามาฝากครับผม ข้าวเหนียวข้าวใหม่เนี่ย โอเคครับ ขออนุญาตเข้ากันครับผม นี่ครับ เมนูแซ่บๆครับผมมื้อนี้